สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ FC ที่คิดถึงทุกๆ ท่านนะครับ สำหรับวันนี้จะนำพาท่านมาเที่ยวป่ามาหาเก็บเห็ดนะครับ พี่น้อง มาหาเก็บเห็ดอยู่บุณฑริก บ้านหนองแปนบุณฑริก แต่ว่าเดือนเมษายังย่างขวกๆ อยู่ท่านผู้ชม มากับหมู่หลายหลายหลายคน แต่ว่าตอนนี้ผมย่างออกจากหมู่มา เพื่อสิมาเลาะหาเบิ่งบัดเทื่อมันได้นะครับ หาเลาะเบิ่งเห็ดนำป่า เบิ่งเห็ด มีบ่ คือแห้งแห้งใช่ไหม พะโลพะงาน ผมบ่แม่นเซียนเห็ดเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าผมมาหาเห็ดนี่ ต้องการอยากมาหาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ มาหาถ่ายว่าตามป่านี่เห็ดมันเกิด มันมีเห็ดบ่ เห็ดออกบ่ ลางเทื่อผมอาจสิบ่ได้พอดอกก็ได้นะครับ พี่น้องท่านผู้ชมก็เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้นำแน่นะครับ กดระฆัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้หา ให้ถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน แล้วก็อย่าลืมบอกพี่บอกน้องมากดติดตามเบิ่งซอยกันแน่ท่านผู้ชม ซอยเหลือคนอีสานบ้านเฮาเบิ่งคลิปนะครับ พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วก็กดติดตามนะครับ ตัวหนังสือสีแดงๆ น่ะนะ กดติดตาม ผมมีคลิปดีๆ ผมก็จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ เบิ่ง เดี๋ยวผมสิย่างมาทางมันแปลนๆ เนี่ยก่อน โอ้ย แมงอันนั้นหลายแฮง แมงหยังหลาย แมงที่มันบินตอมเฮาดีๆ แง่งแง่งแง่งตอมหูนี่ กล้องผมรู้สึกว่าอันนั้นมันเสียท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ ไอ้ที่จับถ่ายนั่น เป็นอันเขาเอิ้นว่าไม้กันสั่นนั่น ชาร์จไฟเข้าอยู่ แต่ว่าเวลาเฮาย่างไปมันสิติงก๊กแก๊ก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  จักเป็นอีหยัง จังว่า โอ้ ผม โอ้ย พวกหมู่เพิ่นเว้าอยู่ไกลๆ พวกหมู่เพิ่นเว้าอยู่ไกลๆ เอาให้เพิ่นหาไปทางนั้นล่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิหาไปทางนี้ ว่าจะบ่หลงป่าเนาะ ว่าจะบ่หลงกัน เฮ็ดจั่งใดไปจั่งใดก็ได้ ว่าตั้งแต่เขาเจ้าบ่ปาเฮาถิ่ม เพราะว่าลางเทื่อเฮาก็อาจจะนำหากันเห็นอยู่ดอก เดินไปทางพุ้น อุ้ย หก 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 ย่าง ย่าง ไปหม่องมันมีทางย่าง หม่องใดมันมีทางย่างก็คือ คนมันไปดู ไปดูแล้วมันก็ ไปดูแบบนี้มันก็บ่ค่อยเห็นเห็ด มาบนหกหก เดี๋ยวใส่มาให้เบิ่งกกไม้ใหญ่ทางเทิง อันนี้ข้างบนสูง เป็นป่าไม้ เป็นป่าไม้ เป็นป่าไม้นะครับท่านผู้ชมเบิ่ง นี่ย่างมาหาเบิ่งหมู่เพิ่นหาอยู่ข้างหน้า เห็นอยู่บ่ บ่เห็นเพิ่นว่า ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ไม่เห็น แสดงว่าออกไม่เยอะ ออกบ่ค่อยดี โอ้ แถวนี้แต่ก่อนมันเคยออกบ่ เคย วันนี้ได้เห็ดละโงกบ่ออก เห็ดละโงกบ่ออกก็เห็ดอันนั้นบ่ออกบ่ เห็ดเผิ้งนี่นะ เทิงนี่มื้อนี้มันอันนั้นแล้วเนาะ มันแห้งแล้ว โอ้ย ท่านผู้ชมเบิ่งป่าไม้ อันนี้เป็นป่าสงวนท่านผู้ชม เป็นป่าหลวงนะครับ ไม่มีใครที่จะมาแตะต้องได้ มาหาเห็ดนั่นได้อยู่ มาหาเห็ดได้ท่านผู้ชม แต่ว่าอย่ามาตัดต้นไม้ทำลายป่า เพราะว่าป่าม่วนนี่มันเป็นป่าที่เพิ่นรักษาไว้นะครับ เป็นป่าสงวน เห็ดนั่นพอได้อยู่ เก็บได้อยู่ หนึ่งละบ่ให้มายิงสัตว์นะครับ สองละบ่ให้มาตัดต้นไม้ ต้นไม้นี่คันมาปลูกใส่บ่เป็นหยัง ตามจริงแล้วหาไม้ไผ่ท่านผู้ชมเนาะ หาไม้ไผ่ตรง หาไม้ไผ่น่ะมาปลูกเสริมขึ้นไปในป่านี่ เวลานั้นเฮาก็สิได้มาหาหน่อไม้ง่ายๆ หน่อไม้ที่มันบ่มีหนามนะท่านผู้ชม หน่อไม้ที่ หน่อไม้เลี้ยงอิหยังเขา เว้าเรื่อยเปื่อยไปผมก็ได้เนาะ หาเห็ดบ่พ้อเห็ด ผมก็สิพาท่านผู้ชมย่างหานี่ โอ้ย หลุมตัวนี้เขาเจ้ามาขุดนะท่านผู้ชม มาเบิ่งเด้อ นี่หลุมตัวนี้เขาเจ้ามาหาขุดต้นนั้น ต้นยูง ต้นไม้ยูงไปขาย แต่ว่าหลายปีแล้ว เบิ่ง ฮาก เดี๋ยวมันยังแต่ฮากมัน รากไม้พยุง แต่ว่าตอมันเข้าหนีไป บ่ฮู้ว่าผู้ใดมาไป นี่เหลืองาหนึ่ง งาพยุง กิ่งพยุง ท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมเลาะป่า เดินป่า แต่ว่าผมนั่นบ่เห็นดอก แต่ว่าผมได้ยินหมู่เพิ่นว่าเก็บเรื่อยอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมออกไปเบิ่ง ย่างออกจากป่าไป หาบ่ดนเด้ ประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่ล่ะนะครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งซุมหมู่เพิ่นเก็บนะครับ สิ ออกจากป่าไปแต่ว่า ผมถ่ายคลิป บางจุดบางบอนผมก็ตัดถิ่มไปนำ นะครับมันยืดเยื้อย่านท่านผู้ชมเบื่อหน่าย อ่ะ เดี๋ยวผมจะ พาท่านผู้ชม ย่างไปเบิง ย่างไปเบิง ได้ยินเขาจะห้องเอิ้นกันไปทางรถนะไปพอกันอยู่ ทางรถได้ออกไปหารถกันก่อน ท่านผู้ชมตอนนี้ออกจากป่ามาแล้วนะครับ ออกจากป่ามากะมาพอ หมู่เพิ่นมาถ่ายอยู่รถเต็มเลยบาดนี้ มันมาหอด นะครับ นั่งเลือกเฮ็ดเสี่ยววะ มาหอดเดินแล้วบ่พวกนี้
มาหอดต้นไหนหันกำลังออกมา
กำลังออกมาโอ้ยท่านผู้ชมเบิ่งเห็ด
ยังมาเรียกเห็ด
เลือกไว้มันไปอีกเขาเอิ้นเห็ดอีหยังบุญแน่บัดเนาะแต่เดี๋ยวนี้เป็น
ข้าวสาร
อันนี้เห็ดหยังเขาเอิ้น
ข้าวสาร
เห็ดข้าวไส้
แน่พี่ได้ถุงพี่เกลือถุงพี่
ป๊าด
เบิ่งเนี่ย
โอ้ยเป็นตะแกงแสบเบิ่งเบิ่งผุดซะครับทีบ
ปากน้ำมูที่ผู้เสียงดังฟังชัด
ปลาน้ำมูบ่
เว้ารอดเว้ารอดบ่เป็นหยัง
ถ้าแต่เก็บเห็ดเรียกเห็ดอยู่ดีล่ะไม่มี
แน่
เบิ่งดิ
เวลาปาก
พวกนี้แห้งงามแห้งพี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งท่านผู้ชมอันนี้เขา
เอาไข่ใหญ่ใหญ่เอาไข่
เอิ้นเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเลย
ไข่เห็ดไข่
เฮ็ดเขาไข่
เฮ็ดไข่เฮ็ดไข่เฮ็ดผึ่งแนวนะ นี่พี่น้องเบิ่ง
เห็ดกอเห็ดกอ
เดี๋ยวผมปิดขากล่องมันกัน
โอ้ยมาหาเห็ดมาเกี่ยวบุญทลี
ท่านผู้ชมดูเห็ดในตะกร้าเบิ่งเห็ดในกระตามาสิโพดสิเหลือ
มันขายไปแล้ว
อันนี้เห็ดบดดิน
เออ
อันนี้เห็ดบดดิน
ขายไปแล้ว มันขายไปตัวละ20,000
เห็ดบดดินค่ะเห็ดบดดิน
เห็ดบดดิน
แม่มันขาย 3ตัวเหมือน58,000
โอ้ยสอน เดี๋ยวมือผมอาจสิบังกล้องนิดนึงเด้อเพราะผมปิดขากล้องอยู่ท่านผู้ชมเหมือนกันแป๊บเดียวแป๊บเดียว นะครับ ปิดขากล้องอยู่
โอ้โหคือกัน
เบิ่งกับตานี่เพิ่นบ่เดี๋ยวมาเลือก เทิงผักติ๋วเทิง
เตรียมพร้อมหาเห็ดหาแกง
เมื่อฮอดบ้านก็จัดการเลย อันนี้อยู่ป่าบ่แม่นท่านผู้ชมมันสิว่า
บ่มีแล้ว
บ่แม่นเบิ่งท่าอยู่ตลาดบ่เดี๋ยว นี่ป่า บ่ได้ตัว จริงๆเลย จริงๆเลยอยู่ในป่าเลย เดี๋ยวถ่ายมาหารถคันพามาอีก นี่รถจอดอยู่ในป่า ถ่ายลงมาหาเห็ดคือเอาสาดมาปูได้เห็ดออกมาก็มาเลือกเอาดอก จะไหนมันเป็นเห็ดกินอะไรเห็ดบ่กินเอามาเบิ่งแล้วเห็ดกินเบิดว่าซั่นพุ่นว่า เลือกเอาดอกมันบ่มุนไว้ดอกใดมันมุนกะ เดี๋ยวสิมาอุ้ยอ่อนซ้อนท่านผู้ชม อยู่ป่าบ้านนี้ยังก็เคยบ้านยังก่อนนี่
บ้านหนองแปนหนองแปนวัดโนนทองวัดป่าโนนทอง
ป่าบ้านน้องแปน บ้านโนนทองน้องแปน อำเภอบุญทลิกเนาะ อำเภอบุญทลิก
หมดได้
เก็บมา
เออก็ธรรมดาละ โอ้ยอันนั้นนะพี่น้อง เอาเดี๋ยว พี่น้องเบิ่งคลิปมากอะ พอสมควรครับพี่น้องเบิ่งคลิปแล้วพี่น้องถืออกถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหมอลำเทิงของเฮานี่ละ
เห็น
เออบัดนี้ก็ พี่น้อง คิดอยากเว้าอยากคุยนำกับคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับ ในช่องหมอลำเทิง ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนครับพี่น้องแบนมือไปให้ได้แก้วคาลาน พี่น้องออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แย่งร่ำร่ำรวยๆครับพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เห็ดเผิงอะนะคะ